ต้นไม้โบราณ ต้นสนเนาะต้นสนต้นหยังวะ เถอะ เห็น ต้นหนึ่ง สองต้น ต้นไม้โบราณ สองต้น ใครบัตรบันเฮานี่เนาะ ตัว ต้นไม้ ต้นไม้โบราณเนาะ ต้นไม้โบราณปะ ก็ยังอยู่ปวดป่าน้องเนี่ย นู่นไง งานเห็นต้นไม้ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึก พูดละบุญครับต้นไม้ ตัวตัวตัว พูดละ ที่ฟังนี่ ต้นยังไม่นี่ งาแห้งแล้วมี โอ้พูดละ ต้นต้นต้นมันไงวะปาดตัว ต้นไม้ เฮ็ดเกิด วัดโบราณ เดี๋ยวต้นนี้ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งมีโกนมั้ง โบราณ ต้นไม้ โอ้ สนามซูโม่ก็มีข้างล่าง สนามซูโม่ โอ้แต่ว่าโบราณแล้ว ต้นไม้ โอ้ย ต้นไม้โบราณว่ะ ตัวตัว ต้นนี้ต้นไงวะ มันกวนตรงนี้บางนี่เนาะมันกวน น่าสิมีบาง นี่ต้นนี้ตรงนี้เลย คุยเบิ่งไกลๆ เป็นวัดเป็นศาลนี่เนาะบ่ดู เปิดมันเลย ต้นนี้ ตัว ว้า บ่เฮ็ดสิงโต ศักดิ์สิทธิ์ มันสนามซูโม่ นี่ นี่ครับสนามซูโม่ ใส่ในการแข่งขันอยู่นี่ แต่ว่าเขา เอาผ้าปกไว้ ยามใส่งานจริงนี่เปิดผ้าออกนี่ จังซี่วะ สนามซูโม่ติ